เก้าห้าตัวเก้าดูลูก แม่ นี่นี่ลูกไอ้
นี่
หนึ่งไอ้สามหนึ่งหก แม่ตัวน้อยเดียว
อืมนะครับพี่น้อง สวัสดีครับนะครับพี่น้องพามาเที่ยวชมของพี่มาดนะครับ อยู่ติดๆกันนะครับพี่น้องอยู่อำเภอ สรรพยานะครับ จังหวัดชัยนาทนะพี่น้องบ้านเขาแก้วนะครับ
เนี่ยพอก้นยาวเนี่ยนี่ผมขายเจ็ดหมื่นห้าผมก็ไม่ได้ให้เข้าไปนะ
เดี๋ยวมาเบิ่ง นี่นะพี่น้อง
นี่ผมเก็บไว้ให้แม่งหมดเลย
<laughs> ขนยาวเลยนะครับพี่
นี่ ครับนี่นี่ลุยนู้นลุยหนึ่งห้าสองตัวนู้นลุยข้าวใหญ่
พี่รู้สาเหตุไหมขนยาวๆนี่มันมา
คนยาวๆมันก็จะเจ็บกีบตอนนั้นผมก็บอกกับคนที่มาดูบอกงัวมันเจ็บกีบพี่ยังไม่ต้องเข้าไป
หน้าฝน
ตอนนั้นพ้นอ่ะ
ครับ
มันเจ็บ
ผมเห็นหลายหลายฝูงก็เป็นนะ แต่เป็น
เป็นแต่บางคนเขาทอดใจค่ายทิ้งแต่นี่เราถือว่าลูกเกิดเราเสี่ยงดวงแม่งฉีดยา
ฝูง ครับ ครับ
ฉีดยาปล่อย ผมจะประมาณสิบห้าวันยี่สิบวันฉีดทิ้งพอฉีดไปไอ้เหี้ยมันไม่หอบเว้ย
ครับ
พอไม่หอบเป็นคนมันทำท้าเนี่ยสังเกตอะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะร่วง
ครับ
ถ้าเป็นนั้นป้านี่ยืนตัวโยนแล้ว
แต่กระดูกใหญ่นะครับเนี่ยกระดูกแข้งขาใหญ่นะครับ
นี่ นี่รู้ไอ้พาสปอร์ตพวกไอ้ตัวไอ้ตัวแดงตัวเก้า
ครับ
นี่ผมเก็บไว้หมดเลยผมรับเจ็บหมดเลยผมไม่ได้ถ้าลูกค้าทุกคนเลยที่โทรมาผมไม่เคยค่ายใครไปเลย
ครับ
ผมรับเจ็บหมดเลย
โอ้ใหญ่นะพี่น้อง
ผมก็เนี่ยชุดนี้จะไปพัฒนา ถ้ามันเลื่อยที่ค่ายไม่ได้เราก็เก็บไว้
ของพี่นี่ต้อง เน้นเนื้อไปก่อนเลย
ครับผมชอบย่ายย่ายค่ายได้เยอะไม่มีใครหรอกซื้องัวเล็กไปงัวนั้นไปเลี้ยง
ครับ
นอกจากงัวแขะงัวแปลกอ่ะผมบอกได้เลย
<laughs> นี่คือความเป็นจริงนะพี่น้อง บ่มีขาดทุนนะครับ แต่ก็บ่เสี่ยง
นี่รู้อีกนี้ที่ที่พี่เคยที่ที่พี่ท่ารู้รู้เป็นแน่
อ๋อ ตัวที่ผมชอบเมื่อก่อนไหมครับ
ใช่
อ๋อ นี่นะครับพี่น้อง
นี่มันจะออกลูกใหม่อีกเลย
อ๋อ มันย้อนแสงนะพี่น้อง ต้อง ต้องมาจากฝั่งนี้
ครับเดินเดินวนแบบนู้นก็ได้
ครับ โอ้ อย่างนี้ลูกมีแต่ล่ำๆนะครับเนี่ย
ครับ
ตัวน้อยตัวใหญ่
เนี่ยมันค่ายไม่ได้เพราะเก็บพัฒนาอย่างบางคนมาอายุมาผมไม่ไม่เกี่ยงลูกสี่ตัวสามตัวห้าตัวผมเก็บไปหมดเลย
ครับ
ดีไงเพิ่งลูกก็มอเตอร์ไซค์บางทีไปเสี่ยงรักลูกมั่งไม่รักลูกมั่ง
แต่พันพันธุกรรมเขาดีนะครับ
ก็ดูดิลูกนี่แม้มันอีเบอร์หนึ่ง ดูลูก
โอ้ ลูกงามนะครับพี่น้อง
นี่ลูกเบอร์หนึ่งแม่เบอร์หนึ่ง
อุ๊บอุ๊บ
ผมไม่ได้ปล่อยพ่องัวผมให้มันออกหน้าพ้น
คือช่วงนี้เก็บกลับบ้านหมดเลยใช่ไหมครับ
เก็บครับผมจะปล่อยวันที่สิบ สิบ ฟ้ากุมภาเนี่ย สิบสองสิบสามกุมภาจะเริ่มปล่อยพ่องัว
อ๋อ กุมภาก็นับไปอีกเก้าเดือนสิบเดือนก็คลอดไปปลายปี
ไป น่าจะพฤศจิกา
พฤศจิกา
ครับ
เริ่มคลอดพฤศจิกา
คือลมหนาวเริ่มมา
ครับ
มันจะไม่เสียหายมันจะไม่ทับกัน แล้วมันจะคือมันอ้อถ้าช่วงพายุเขาเนี่ยงัวมันฝนตกมันก็ยืนซุ่มกันมั้ง
อ๋อ อ๋อ มันจะเหยียบกัน
สมมติว่ามันยืนมาฝนตกอ่ะยืนมาคืนหนึ่ง พอยืนมาคืนหนึ่งนะปุ๊บพอเช้ามืดเนี่ยมันพอไอ้ฝนหยุดมันเริ่มแห้ง แล้วก็ มันเริ่มเมื่อยมันก็จะเริ่มนอน
ครับ ครับ
พอนอนสังเกตงัวนอนมันจะซุ่มกัน
ครับ
มันก็จะทับลูกงัวน้อย
จะ
เรายอมเสียเวลาสองเดือน
ครับ
แต่ว่าดีกว่าเสียเวลาเป็นหนึ่งปี
ดี ครับ
ผมคิดอย่างนั้นผมเลยเก็บพ่องัวเลย
นี่นะครับพี่น้อง การควบคุมการเกิด
คืองัวไร้ทุ่งมันแต่นี่เนี่ยก็ได้งัวไร้ทุ่ง
ครับ
แต่ถ้าเป็นงัวที่เขายืนโล่งเนี่ยเขาจะทับตอนไหนก็ได้เพราะเขาอยู่ในโล่งเขาแยกคอกได้
มันดูแลได้นะครับ
ครับอย่างพวกมันแยกไม่ได้จะทำยังไง
ครับ
แต่ถ้าเรามาออกช่วงพอหมดฝนแล้วเนี่ยออกมันก็ไม่เสียหายแต่ช่วงนั้นยุงก็ไม่มีลมหนาวพื้นที่ก็ไม่ใช่
ครับ ครับ
เอ่อออกเราจะไม่เสียเวลา
ครับ
เออนี่นี่คือมุมหนึ่ง
ครับ
ผมพูดในสิ่งที่ผมเคยทำมาแล้วแต่ถ้าไอ้ ทุกคนก็ทำสำเร็จในอย่างอื่นของเขา
ครับ
ผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมพูดได้ถูกหมดแต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมพูดนี่คือสิ่งที่ผมก็ที่ผมทำพี่ก็เห็นนะทุกวันนะผมทำอย่างเงี้ย
ครับ ก็เป็นวิถีชีวิตจริง ๆ นะครับพี่น้องประสบการณ์จริง
ใช่
ๆ ในการเลี้ยงนะครับ
นี่ผมซื้อแม่ลูกกระทบมาเนี่ยมันติดมาอย่างเงี้ยเราก็ไม่สนใจลูกตัวนี้
ครับ
เราก็เอาแม่มันเนี้ยใส่พอเรา
อ๋อ นะครับใส่บราห์มันนะครับ
เอาลูกตัวต่อไปใช่ พอเราซื้อราคาโครงมา
อ๋อครับ
แม่ลูกนี่ห้าหมื่นแปด
ครับ
คือซื้อมาห้าหมื่นแปดเนี่ยลูกเนี่ยผมซื้อมา
แต่ลูกอีกหน่อยก็ได้ สองหมื่น กว่า สามหมื่น แล้วนะครับ
เราผมเลี้ยงไม่ขนาดนั้นถ้างัวเป็นลูกกระทบอย่างติดอย่างงี้ผมจะไม่เก็บมานานคือสองหมื่นผมไปแล้ว
อ๋อขายเลย
ก็เลือก ใช่เลย คือเลี้ยงสองหมื่นคือค่ายอะไรเลือกแม่สามหมื่นแปด
ครับ
มันก็ราคาโครงนะ
ครับ
ผมคิดอย่างนั้นนะในมุมผมอะแต่ก็คนอื่นก็จะอาจจะคิดต่างไป
ต้องชัดเจนนะพี่น้อง แนวคิดกับแนวทางเจ้าของต้องชัดเจนนะครับ ว่าสิเลี้ยงไปแนวทางใด มุมใดนะครับ ไปเลี้ยง ไปเลี้ยงตามความคิดคนอื่นก็ไม่ได้นะพี่นะ
ครับไปเลี้ยงตามความคิดอื่นผมถามว่าอย่างบางคนนะอยากได้ตังค์ในเป้าหรือหมดแหละ
ครับ
คือสำหรับผมอ่ะ คือคนที่แบบว่า เริ่มต้นใหม่อย่างเงี้ยมีตังค์อยากจะซื้อไปพ่อแม่เลี้ยงแต่ไม่มีความรู้เดินเข้าไปห้าคนนึงคนนี้ก็มึงไม่เมาสำหรับผมคิดงานนะพูดเรื่องจริงนะ
ครับ ครับ
แต่ผมเนี่ยผมจะเมามั่งอะไรมั่งแต่ผมพูดถึงเรื่องความเป็นจริง
<laughs>
ผมพูดความเป็นจริงถ้าทุกคนมาผมผมพูดอย่างนี้หมดแหละ
ครับ ครับ
คุณก็เลือกเอาอย่างบางคนโทรมาถามผมบอกว่าเออเลี้ยงงัวกันดีไหมเราก็ถามว่าเราพี่ทำงานอะไรเขาก็บอกว่าทำงานอยู่เขาจะซื้อขนาดนี้ได้สักห้าหกตัวเขาจะเอาไปเลี้ยงผมบอกว่าถ้าพี่ทำอย่างนั้นพี่จะเสียเสียงานประจำ
ครับ
แล้วก็พี่มาเลี้ยงงัวห้าหกตัวมันก็ไม่พอกินหรอก
ครับ
สู้พี่เอาไปจ้างเขาเลี้ยงก่อนมีห้าหกตัวไปจ้างเขาเลี้ยงพอพี่ได้สักสิบกว่าแม่ยี่สิบแม่พี่จึงออกจากงานประจำมาทำได้ถ้าไม่งั้นพี่จะเสียทั้งสองอย่างเลย
ครับ
อ่า
มันก็จะเป็นแบบไม่ มันไม่ได้ง่าย ๆ นะครับ เลี้ยงวัวเนี่ยครับ
ใช่เพราะงัวไม่ได้ออกไปรู้แบบเป็ดแบบไก่มันออกไปครก นี่มันออกเป็นตัว
กว่าจะได้แต่ละตัวนะ สั่วสิรอดนะครับ
นี่นี่แม่ตัวน้อยเดียวนะแม่มันอีกไกลนะ
โอ้ ตัวเมีย
ตัวเมีย ผมได้ตัวเมียนะเยอะ
โอ้ แดง ๆ เลยนะพี่น้อง
โอ้พี่เห็นแม่แม่ตัวน้อยเดียวแดงๆหัวโหลน
เดี๋ยววนนู่นพี่
นี่นี่แม่มันนี่
โอ้ แม่ตัวนี้นะพี่น้อง เดี๋ยว ๆมันมืด
แม่ตัวติด
มันมืด มันมืดนะครับพี่น้อง โอ
นี่แม่ตัวน้อยเดี้ยว
แม่ร้อยสี่สิบ น้อยๆนะพี่น้อง สี่สิบ บ่เกิน สี่สิบสาม สี่สิบสี่ นะครับ
มันคืองัวใส่นะดูลูกมันก็
โอ้ ให้ลูกงามนะพี่น้อง
นี่มันเป็นงัวเก่าเขาซื้อผมตั้งแต่ไปเป็นนาง
ครับ
เขาซื้อไปแล้วปุ๊บเขาบอกว่าอีตัวเนี้ยอยู่เขามีลูกตัวนึง
ครับ
ตัวตัวตัวที่ซ่องผมซื้อลูกมาตอนที่ตัวที่ซ่องคือตัวที่ซ่องกินนมมา
ครับ
เขาบอกว่าตัวแรกมันก็มีตำหนิ ตัวที่ซ่องมันก็มีตำหนิ
อ๋อ
เขาก็เลยบอกงัวตัวนี้ให้ลูกมีตำหนิผมก็บอกไม่เป็นไรผมซื้อกลับมาแล้วผมมาทับ
โอ้ขายไปแล้วแล้วซื้อกลับมา
ครับ ซื้อกลับมานะ แล้วก็มาทับเพราะว่ามันออกไปอย่างงี้
โอ้นะครับ
ตำหนิเขาลายนิดนึง เราบอกขึ้นอยู่การใส่พอ นี่ผม
ทำนี่
นี่ผมซื้องัวทำไม่ติดมา
ขอแค่ขายตัวแดงเนี่ยนะครับ
นี่ผมอีแดงเนี่ย ผมซื้อทำไม่ติดมาเดี๋ยวเที่ยวเนี่ยพี่ก็ดูลูกมัน งัวตัวเนี้ยผมเคยเห็นลูกมันดีแล้วมันอยู่กับมันมันทำไม่ติด
ครับ
ผมก็เลยซื้อมาผมซื้อเนื้อมาสองตัวก็ซื้อราคาเนื้อมา
ครับ
ตอนนั้นซื้อตัวสี่หมื่นกว่า
ครับ
งัวเนื้ออีกตัวมันใหญ่กว่านี้สีแดงเหมือนกัน ผมก็มาถามพอผมก็ติดนี่จะออก
อ๋อ
เนี่ยทุนมันเลือกไม่ไม่พอสี่หมื่นดิ
ทำไมพี่กล้าเสี่ยงครับ
ผมกล้าเสียผมผมชอบอ่ะ
คือหรือว่ารู้สาเหตุอยู่แล้วหรือว่า
คือมันเหมือนพี่แดงห้วยพี่จะรู้หรือห้วยออกอะไร
อ๋อ
แต่พี่ชอบเลขเนี้ย
ครับ
อ่าโอเคงานแหละ แล้วพี่แทงไฮโลในลูกไฮโลเราก็รู้มีหกนาเนี่ย
ครับ
เออแล้วถ้ามันมันจะออกหน้าไหนพี่จะไปรู้เลยพี่ชอบเลขอะไรล่ะ
ต้องเสี่ยงนะครับ แต่เสี่ยงก็เสี่ยงในสิ่งที่คุ้ม
เออ โอ้ยยังมีโตมีเต็งเลย
ครับ
อย่างผมเนี่ยถ้าผมผิดผมก็โดนโตดพอเหนือ
ครับ
แต่ถ้าถูกผมโดนเต็ง
ครับ
ผมคิดอย่างนั้น
ก็คือยังไงก็ปิดประตูขาดทุน
ใช่
ต้องเก่งนำพี่น้องนะครับ ต้องเก่งอ่านเนื้อให้ขาดนะครับ
คือมันเหนือค่าทุนสามพันนะแต่ถ้ามันมาทุกทุกเต็งอะ สี่ห้าหมื่นอย่างเงี้ยทำไง
<laughs>
อ่ะอย่างเงี้ยเอาลูกมาแดงตัวนะถ้ามาสี่หมื่นสี่สวยพี่จะขายเลยลูกมันนะ
ครับ
เออ
เห็นลูกแล้วนะครับพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
ผมก็เห็นลูกมัน
มันมีแค่ ห้าสิบห้าสิบนะครับ คือได้กับเสีย
ใช่ ใช่
เสียสามพันกับได้สี่ห้าหมื่น
เออก็เลือกเอา
<laughs>
เนี่ยค่าตอนนั้นผมราคาเนื้อมันเนื้อมันก็ยังไม่แพงอยู่ซื้อมามันก็ค่าสามพัน
ครับ
ไอ้ตัวมันใหญ่กว่านี้
นี่นะครับพี่น้อง พี่มาร์ทพูดสองตัวนี้ให้ฟังหน่อยครับ
นี่ ลูกงัวสองตัวเนี่ยจริงๆแล้วผมขายไปแล้ว
ครับ
แต่ลูกค้าเขาไม่มีเวลาพวกมาคืนมาจำให้เขาทุกบาททุกสตางค์
ครับ
เออเขาบอกเขาไม่มีเวลาแต่เขาก็ยังเป็นเพื่อนผมในเฟซนี่แหละ
ครับ
เราก็ไม่ได้ว่าแต่เราก็ไม่ได้ส่งให้เขาดูอีกนะว่างัวเนี่ยมันยังอยู่กับเราแต่เราขายไปแล้ว
ครับ
แล้วลูกค้าได้ว่านเขาโทรมาซื้อแล้วเขาก็จ้างผมเลี้ยงต่อ เนี่ยผมขายไปตัวห้าหมื่นกว่าบาท
ครับ หาหมื่นปลายๆนะพี่นะ
ก็ตอนอยู่ในอยู่ในเคลื่อนนะ
ครับ
ก็ประมาณสามสามเดือน
ตอนนั้นใครดูก็มัน มันไม่สวยวัวช่วงนั้นน่ะนะครับ
มันมันงัวฝนมันฉุกมันไม่ดูไม่ดี
ครับ หญ้าก็
เนี่ยพี่ถ้าอยู่กับผมยันฝนลงอีกทีเนี่ยพี่ก็ดูงัวคู่เนี่ยพังนะ
ครับ
นี่ก็นั่นมันก็มีก็นั่นว่าคือแบบน้าแรงกินมั่งอดมั่ง
ครับ
มันปรับสภาพมันได้
สวย
เลยตัวนึงออกลูกแล้วของเขา
<laughs> ซื้อแล้วก็ปล่อยไว้นี่เลย
ครับ
<coughs>
คือก็จ้างเลี้ยงเนี่ยเขาจะบินกลับมาวันที่สิบสี่นี่แหละ
ครับ
แล้วกักตัวอีกสิบวัน
อ๋อ ไปเลี้ยงซื้อไปสามตัวนะครับคลอดแล้วตัวหนึ่งอีกสองตัวนี่ก็บ่โดนก็คลอด
ครับ
โอ้กำไรนะพี่น้องเลี้ยงว่า เจ็ดปีเอ้ยบ่ประมาณเจ็ดแปดเดือนนะครับคลอด
งัวพูดเนี่ย ครับ พอ
หนึ่งปีมีกำไรน่าจะ
ก็มันท้อง
ไม่ต่ำกว่าหก
เขาจะมาเสียเวลาตรงที่ว่ามาจ้างผมเลี้ยงแค่นั้นแหละ
ครับ
คือเขาก็มีค่าใช้จ่ายแต่ถ้าเขาไปเลี้ยงเองเนี่ยคืองัวพวกนี้ไม่แพงนั่นแหละ
เดือนละครับเดือนละพันนะครับหรือว่า
เฮ้ยสามตัวเนี่ยเดือนสองพันห้า สามตัวเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยงัวไม่สบายแล้วผมฉีดยาทีแรกก็ตกลงกันว่าถ้างัวเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือ พี่ต้องออกค่ายานะแต่ทีนี้เราว่าไอ้เหี้ยงัวแค่สามตัวเราก็เลยไม่ได้นี่เขาวันนั้นก็คุยกับเขา
ครับ ไหนๆก็ ไหนๆก็ดูแลแล้ว
ครับวัคซีนวัคซีนนี่ผมก็ฉีดนะ
ครับ
ผมมีขึ้นทะเบียนมาที่ไอ้บริษัทมันมีเขาก็ให้วัคซีนมาสองร้อยผมบอกว่ามันสองร้อยให้วัคซีนมาสองร้อยผมก็ฉีดมาทุกตัว
ครับ
ก็ทุกผมเลี้ยงมันเท่าเทียมมันหมด
ครับก็คือบวนขายแล้วเลี้ยงบ่ดีนะพี่น้องเลี้ยง
ครับวันนี้ผมเมามากผมก็ฉีดทีละขวด ถ้าวันไหนผมเมาน้อยผมก็ฉีดเยอะ
<laughs> นี่นะพี่น้องโอ้พอซื้อนะครับคู่เนี่ย
นี่ลูกอีกนะไงออกแล้ว ตัวที่คนตอนนั้นที่ผมหลงจากค่ายตัวละตัวละแสนตอนนั้นนะ
อ๋อ โอ้นี่นะพี่น้อง
ครับลูกตัวผู้แดง
ตัวผู้นะตัวนี้โอ้สูงน่าจะ
เออเดี๋ยวพี่ดูดูเดี๋ยวดูแม่มัน
ร้อยหกสิบ
น้องน้องน้องมันเกิดแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูน้องมัน
ครับ ไปเดี๋ยวใครไปเบิ้งตัวเปิดราคา มีไหมพี่ตัว
นี่
มีนะพี่น้อง
เดี๋ยวก่อน เมาน้ำลายอยู่
เบิ้งงัวก่อน
นู่นนี่ตัวโบนอนนะมันจะค่าย
อืมเอาเบิ้งก่อนนะพี่น้อง
ตัวโบนอนนะ
เดี๋ยวเอาตอนเมานี่แหละเพื่อ
ผมผมก็ผมก็บอกค่ายมานานนะผมก็จะเอาห้าหมื่นนะผมก็ร้องไห้ในตัวนอนนะเนี่ยพอเนี่ยพ้นลงเนี่ยเป็นสัตว์ทั้งหมดผมรับประกัน
เดี๋ยวพี่ไล่เข้าพาเข้าไปดูหน่อย
ได้
หามือนะพี่น้อง
ผมจะเอาห้าหมื่น จะให้ผมค่าย
กำลังสิเบิดขวดนะครับพันขวดต่อไปก็ค่อยโทรมาต่อเอา
ถ้าควรต่อไปจะห้าหมื่นห้านะ
<laughs>
ไอ้ราคาผมไม่ค่อยลดหรอกถ้าคนสนใจท่านได้เลย
มัน มันราคาพอซื้อนะครับพี่น้อง
ครับเนี่ยเนี่ยงูเนี่ยพออ้วนเนี่ยจิ้มมันทำได้แล้วนะงูมันควบว่าแล้ว
ครับ
เดี๋ยวจะเมื่อจะดีกับอีกคู่ไหนเนี่ยพี่ก็ดูงูตัวเนี้ย พอพอมันเป็นไส้ลำมาจากกลางตัวเนี้ย
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ก็ดูเนี่ย
สวยนะครับพี่น้อง
ที่สั้นดี ทีแรกผมไปฟาดกับมันเจ็บตีนตีนมันอันนั้นทิ่มเลยมัน
ครับ โบทนะครับพี่น้อง
โบดที่สวยเลยแหละ
สีสวยนะครับ
เลมันผมเนี่ย มีเลมัน แม่มันตัวนี้ ลูกมัน
เล่มั่นนะครับ โอ
ลูก้ลูกมันไอตัวแดงไอตัวไอไอไอขั้นมากพวกมัน
ครับ
นี่ดูแม่เลย นี่ลูกมัน นี่พ่อเดียวกันแต่ต่างแม่นี่พ่อเดียวกัน
ครับ
นี่แม่มันไอตัวแดงแดง แม่มันแดงหมดเลย
โอ้นี่ครับพี่น้อง ชาโลเล่ใส่กับบามันนะครับ ออกมาหนาเลยนะครับถ่ายกลม
นะแต่มันก็ เป็น มีกะเลมัน นี่นี่นี่แม่ตัวนั้น
หาเบิ่งอีกนะครับพี่น้อง
นี่นี่รู้อีกนั้นนะ รู้อีโบสอะ
อ๋อ
ครับ มันพอเดียวกับไอ้นี้
ครับ สายสายร้อยเหรอครับพี่
ร้อยครับ แม้มันเป็นข้องกำลังอุทิศ
ร้อย ครับ
อยู่ข้างลำต้นตีอะ
ครับ
แม้มันแล้วก็เพราะมันเป็น เพราะมันเป็นลูกดีบีเพราะมันไอ้ไอ้ขั้นมากผมจำเบอร์ไม่ได้
ครับ
ผมมีต้องตัวอีกตัวฟ้าเข้าไป อีกตัวมันคอลาย
สวยนะครับพี่น้อง ได้เปิดไหมครับ หรือ
แต่ตัวนี้ไม่ได้เปิดผมให้เขายืมเขาเขาไม่เขาไม่ยืมก็จะซื้อค่ายผมผมก็เลยไม่ได้ขายเขาผมบอกผมไม่เอาตังค์ให้ยืมเวลาคือเขาใช้เบื่อแล้วผมจะกลับมาจ่ายเองมั้ง
อ๋อเขาไม่เขาไม่ <laughs> จะเก็บไว้ใส่นะครับพี่น้อง
แม่โบสนะ
กระดูกแข้งขาดีนะครับ แม่สวยนะพี่น้อง แม่นี่ผมมักมาตั้งแต่บ่ทันตั้งแต่ท้องแรกบ่ทันได้คลอด
ตั้งแต่ถอนตอนนั้นม็อบท่ามไปตอนนั้นนะ
ครับ ตัวนั้นสวยสวยมากนะพี่น้องตัวนั้น ผมมักหลาย
พี่น้องมีเส้นแม่จ้าไหม เปิดมวน มาแรงเยอะเยอะมาแรงแม้มันโค้งอีนี้แหละ นี่ตัวรู้มันจะพู
แม่โบ๊ทอะนะครับ
แม้แม้มันโค้งอีนี้
อ๋อ นะครับ
รู้อีนี้ผมฟากเอาไว้ รู้มันจะพูเหมือนกัน นี่นี่นี่พอไอ้ซัก พอไอ้มาวินมันนะ
ครับ
ครับแม่มันตัวแก้นอนแม่มีโบสแก้เข้าบ้าน
โอ้ งามนะพี่น้อง
งัวสิบกว่าปีพี่ดูรู้คนนี้นี่รู้มันจะยืนเขาเหยียบห้างก้าแต่สิ
โอ้ โอ้ นี่นะครับแม่
นี่นี่แม่ตัวนอนเนี่ย
ขอแค่ให้ลูกได้นะครับอยู่นี่
ครับ
แต่ว่าลูกงามนะพี่น้อง
ครับ
ผมให้เบิ่งลูกนะครับ <coughs>
พอโบส
โอ้ ลูกงามนะครับ กระดูกแข้งขาใหญ่เลย
เนี่ยนี่แม่มันตัวนอนแม่มันแก่แม่มันสิบกว่าปีแล้ว
แสดงว่าลูกก็น่าจะเป็นสิบตัวแล้วมั้งครับ
พี่เชื่อป่ะว่าแม่แม่ตัวเนี้ย แบบอีตัวนี้เนี่ย
ครับ
ไอ้ตัวไทยเนี่ยแม่ตัวเนี้ย
ครับ
เนี่ยแม่มันแบบนู้นแม่ตัวเนี้ยนะ
อ๋อ เหมือนตัวลายเลยนะครับ
เนี่ยงวดไทยแบบนี้เนี่ยไปเกี้ยวเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยแม่ตัวเนี้ยแบบนี้
อันนี้ก็
คืองวดทั้งเดิม
นี่นะครับพี่น้อง แม่ของตัวนี้นะครับ คือจังงัวไทยจังซี่เลยนะครับ
งวดไทยแบบนั้นเลย
โอ้ มันโตมาได้ขนาดนี้นะครับ
ครับ แล้วผมมาใส่ประมาณออกมาเป็นอีตัวเยี่ยวนะ
ครับ หนาคักเลยนะครับพี่น้องบ่น่าเชื่อนะครับใส่งัวไทยออกมาเป็นไทยใหญ่เลยนะครับ
ครับแล้วก็ใส่ประมาณนี้นี่ตัวนอนนี่ก็รู้ไหม <coughs> ตัวนอนก็รู้อีนี่
โอ้ตัวนอนข้อพับนี่นะครับพี่น้อง
โอ้ครับ
แม่ลูกนะครับสีคล้ายๆกันเลย
ไม่ไม่เออแม่แม่ก็รู้ขาย เดี๋ยวพี่นู่นแล้วอีตัวแดงนู่นก็รู้อีตัวนี้นะอีตัวแดงหัวโลนะรู้อีตัวนี้
อ๋อนี่นะพี่น้อง
อีตัวแดงนะรู้อีนี้
ตัวเขายาวนี่เป็นแม่ของตัวนี้นะพี่น้องแล้วก็
เอออีตัวโน้นเป็นน้องอีตัวนี้
เดี๋ยวพาไปเบิ้งน้องของตัวนี้นะพี่น้อง นี่นะพี่น้องว่าไรสายไรเราได้เลยนะครับ
นั่นออกลูกตัวเมีย
อ๋อ ห่วงว่ะหลบหน่อยหลบหน่อย
ไป นี่มันก็นี่ลูกนี่แม่มันน้อง
นี่นะพี่น้อง นี่ครับ
นี่เป็นน้องไอ้ตัวโน้น
ลูกของแม่เฒ่านะครับ
ลูกอีกเอ
ลูกที่ตัวนอนคอพับนะครับ
แล้วก็ แล้วก็อีตัวแดงนี่ก็น้องอีนี้
นี่นะพี่น้อง
แล้วก็นี่ก็ลาดอีโน้นในตัว
แสดงว่าให้ลูกตัวเมียมาเยอะเยอะ
โอ้โหลูกเมียเยอะถ้าผมไม่ค่ายกินเหล้าทั้งหมดแล้วก็เยอะแยะ
ค่าเหล้าเหมือนจะแพงนะพี่น้อง
อืม
นี่นะครับ
แล้วก็นี่จะล้านมันนี่
อันนี้นี่เป็นลูกเขานะพี่น้อง
อ่า
เดี๋ยวผมพาไปเบิ้งน้องของตัวใหญ่นี่ ตัวนี้นะพี่น้องโอ้เราดี แสดงว่าให้ลูกสวยนะพี่น้อง
ลูกดี
เรานี่นะครับ
เริ่มจากงัวไทยได้ซ้ำครับ
ตัวนี้ขายไหมครับ
ไม่ได้ขาย ไหน
<laughs>
เละขายแม่มันตัวหนูนู่น
เท่าไหร่ครับอย่างนี้
ได้ได้พอต้องหมื่นไหม
โอ้
ต้องหมื่นขาย
จองเลยครับสองหมื่น
ขายเลยเอาไปได้เลยเนี่ยพี่เอารถมาเข็นได้เลย
ปัญหาคือตังค์ยังไม่พร้อมจะจองไว้ก่อน
ก็ไม่เป็นไรถ้าถ้าหมอบอกเองหายเนี่ยไปตัวผมอะไรก็มาเอา ต้องมือนั่นแหละ
ตัวนี้นะครับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับตัวนี้
เออเนี่ยถ้าหมอเอาเองแล้วหายไปตัวต้องมือ
นี่นะครับอู้เราเขาดีนะครับนี่แม่ แสดงว่า
นี่งัวคงด้วนนะพี่ผมเก็บไว้งัวคงด้วนนะอีตาดำนี่นะผมมีต้องตัวคงด้วนนะเดี๋ยวพี่ดูลูกนี่
โค้ง ไปแล้วพี่น้อง
ผมจะฆ่าจะนำจะฆ่าทูกไม่มีคนซื้อผม ผมมาเลี้ยงไว้ก็ถูก
ลูกออกมาด้วนไหมพี่
ไม่ด้วนลูกดีด้วย
<laughs> นี่นะครับพี่น้อง อยู่นี่มีสุยางนะครับ
นี่ลูกมัน ลูกไปไหนวะมี เดี๋ยวนะมากกว่า ลูกไปไหนห้าแป๊บ เออมันตัวเมียนู่นนู่นนู่นพี่ตัวเมียอยู่ตัวอีแดงนั่นนั่นที่ที่ดมมันนู่น
อ๋อตัวขาวนะครับ
อ่าในลูกอีโบสเนี่ยลูกลำตึก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ด้วนฝั่งไหนครับพี่ ไอ้โครงมันด้วนฝั่งไหน
เฮ้ยอีตัวหนูนะ อีตัวโบสด้วยนะ ตัวโบสเดินมานั่นน่ะ
หัวโล้นเหรอครับ
หัวโลนเดินมานั่นน่ะพวกมันด้วน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
นั่นลูกมันอยู่นั่นน่ะคู่มัน
อ๋อนี่นะครับ
นั่นดูลูกมันลำตึก แล้วโครงไม่ด้วนด้วย
มันย้อนแสงนะพี่น้องเดี๋ยวหามุมกัน
นี่ก็งัวไทยกิ๊กดูลูกมัน
<laughs> อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวผม หามุมดีๆกันนะพี่น้อง
เนี่ยไปดูงัวที่งัวที่เขาไม่เอาผมก็ไม่ง้อแก้มง้อไหวดูลูก
ด้วนด้วนฝั่งนู้นเหรอครับพี่
รู้ฟังนี่หรือมั้ง
ฝั่งนี้
ถ้าคนไม่สังเกตไม่รู้หรอก แต่เราก็ไม่อยากมีปัญหา
อ๋อ
ก็ไม่มีปัญหาจบที่ผมเลยแต่ถ้ารับ ขอที่ผมบอกได้เอาไปได้ก็โทรไปเอ็ดผมไม่ได้ละ ผมบอกแล้ว
อู้แต่ว่าสวยนะพี่น้อง
อีกดวงดีกันนี้
ตอนนั้นพี่จะขายเท่าไหร่นะครับ
ตอนนั้นพระเจ้าหกหมื่นนึงไงหกหมื่นหกหมื่นกว่าบาทอย่างเงี้ย
ตอนท้องอะนะครับ
อืมของแกแล้ว
โค้งด้วนนะพี่น้องแต่ลูกตัวเดียวก็คุ้มแล้วนะครับเนี่ย
รู้บางทีมุ้ยมาเลี้ยงไว้นั่นน่ะสามหมื่นกว่าบาท
ครับ
แต่แม่มันทำเหนื่อยมีกำไรเลยให้เมาซ้ำรอบมันลุกมาค่ายได้เลยงวดนะ
<laughs>
ยังมีตัวพี่เลยผมมีตัว
นี่นะพี่น้อง
ลูกยังมู่หนาวลูกดีก็ตรงนั้น นี่นอนอยู่นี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 ่ แล้วก็มีแม่โบสแม่หนึ่ง ลูกออกมาตัวเมียแดงแป๊ดเลย
ตัวไหนนะครับ
นี่ตัวแดงเนี่ยเดี๋ยวดูแม่มัน
อ๋อ ฝั่งนี้มันย้อนแสงนะพี่น้อง
ที่ลูกนี้เยอะเนี่ยมันต้องผิดผม
อ๋อ ดุดุนะครับ
มันดุมันดุกับผมคนเดียว
อ๋อ
คนอื่นไม่ฟิต
ย้อนแสงจักหน่อยนะพี่น้อง ขออภัยนะครับ
นี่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 ตัวนี้นี่ นี่แม่โคงด้วน ก็ไม่มีคนเอา
โอ้
นี่ดูลูก
ตัวเล็กเนี่ยนะครับ
เออ แม่มันตัวนอนนู่น
อ๋อ อู้ลำนะวะ ลูกงามอีหลีนะพี่น้อง
ดูลูกเอง
หนา
แรงลูกในฟาร์มเลย
หนา
คนยังไม่ทันยังไม่ล้วงดีเลยอายุมันยังน้อยประมาณเดือนนั้น
ครับ กำเนื้อดีเลยนะพี่น้อง
นี่แม่ตัวนี้แม่มึงลูกข้างตัวนี่ตัวที่สอง ลูกตัวแรกมันตัวเมีย นี่นี่ลูกมันตัวพี่นี่นี่นี่ ตัวพี่หน่อย ลูกพี่ด้วย
โอ้นี่แม่ใช่ไหมครับ
นี่แม่
นี่แม่นะพี่น้อง
นี่ก็โครงด้วน
โค้งด้วนนะครับ
ก็มีลูกสองตัว
ฝั่งนี้แหละครับ
ไม่จำไม่ได้ไม่ฟังนี้ก็ฟังหนูนะผมเห็นตอนนี้มัน
อ๋อ
นั่นนะ
อันนี้คือ
นี่ลูกตัวพี่มัน
ลูกตัวแรกนะครับ
ตัวแรกตัวแรก
ตัวเมียไหมครับพี่
ตัวเมียครับ
โอ้
ลูกที่ด้วยอีเนี้ย
อย่างนี้เปิดไหมครับพี่
ไม่ได้ค่ายเลยครับ
เอาไว้แทนแม่มัน
ครับ
โอ้ลูกงามนะพี่น้อง สายดีพร้อมนะครับง่ว่าเลือด บ่ต้องนับเอฟนะพี่น้องขั้น
อีตัวแดงยืนเนี่ยพี่เชื่อว่าผมซื้อมาต้องหมื่นแปดเขาค่ายเหนือผมมาเขาบอกว่ากูไม่ระบายกันทองนะพวกกัน แต่ว่าแต่ฟูงเขามีตัวผู้ตัวหนึ่งแต่ว่าตัวไม่ค่อยโต
<laughs> ครับ
ผมก็ไม่เป็นไรก็ซื้อเนื้อมาสองหมื่นแปด
ครับ
เมื่อกี้ดูลูกแล้วผมมาทับพ่อผม นี่ ตัวที่แล้วตัวผู้ นี่ตัวเมีย นี่ลูกมันสองตัวเหมือนกัน
ครับ สองหมื่นแปดนะครับตะกี้
ผมซื้อมา เนี่ยลูกมันตัวนอน
ครับโอ้
ลูกตัวเมีย นี่ลูกไอซีวายทุนกับฮะ
ครับ
พอมันข้าวนะ
ครับ
พอมันข้าวเนี่ยลูก นี่ลูก เค เอฟ
อ๋อนะครับพี่น้องลูก เค เอฟ สามหนึ่งหรือหกแปดครับพี่
ซ้ำหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่งนะพี่น้อง
ครับผมก็มาเมื่อวานเนี่ยไปฟาดกับผสมไว้ผสมต้องผสมยันออกเลย
<laughs>
พวกการ
โอ้นี่ครับ อันนี้แม่เขาเหรอครับ
ครับนี่แม่มัน
โอ
นี่มันเกิดวันที่แปดมกรา
้ โอ้เป็นราคาเลยนะครับพี่น้อง
ดูลูกมันในลูกเคเอฟ
แม่ตัวบักไงนะครับ แม่นี่ร้อยหกสิบ ขาดเกินมั้ครับ
ได้ร้อยหกสิบนะ
ขาดเกินนี่น้อยเดียว โอ้งามอีหลีนะพี่น้อง
นี่ก็ฟิตผมอีกแหละคนอื่นไม่ฟิต
<laughs>
นี่น้องมันนี่ตัวนี้น้องนี่ตัวนี้
โอ้นี่น้อง
อันนั้นเพราะลำบากลางอันนี้เพราะมันปลาลานก็จะทำดี
อ๋อ
ครับ
จานสำริดก็สุดยอดนะพี่น้องผม
ครับ เพราะเพราะมันนะ
ครับ
แม้มันเป็นลูกกระทบ
ครับ
แล้วผมมาใส่ เค เอฟ เท่ามันก็ห้าสิบแล้วประมาณห้าสิบแล้วผมมาใส่
ครับ
เค เอฟ เนี่ยเกิดมาดูตูดเนี่ย
โอ้สวยๆนะพี่น้อง เค เอฟ ได้ตัวแม่พร้อมนะ เค เอฟ ให้ลูกงามนะพี่น้อง เค เอฟ สามหนึ่งนะครับ ผลงาน
ผมมี ลูกสี่วายส่วนก็หกตัวเมียสวยอยู่บ้านผมสวยโอ้ แม่โบดแต่ลูกแดงตัวเมีย
ครับ
ผมได้ตัวเมียเยอะตายไปสามสี่ตัวตัวเมียนั่น
ครับ
อยู่นี่ข้าวผมผสมร้านผมผสมอะไร ไอ้อะไรจำชื่อไม่ได้
ตัวแดงเนี่ยนะครับ
ครับแม่มันตัวข้าว นั่นลูกผสมเทียมมัน นี่แม่มัน
โอ้อย่างนี้ก็
นี่ก็นี่เลือดลอยนี่หัวเส้นลือ เนี่ยแม่มันตัวนี้ตัวเข้างี้แม่มันคุคุอีโบที่อยู่ไอ้ซักผ้ามันนะ
อ๋อ ครับ
แม่มัน ถอดเข้าไม่อยู่เนี่ยลูกมัน
สวยนะให้ลูกสวยนะครับ
ตัวนี้
สายเลือดร้อยนะพี่น้อง
ขายได้ก็ขายขายไม่ได้ก็มาหัวเก็บมันไปเรื่อยเรือตัวไหนมันเลี้ยงก็งอที่มันค้าไปแล้วก็เลี้ยงมันเนี่ย
<laughs> ครับ
แล้วตัวไหนที่มันไม่ติดจริงมันก็เนื้อ
ครับ
เนี่ยมวยไทยซื้อหมื่นหกมาอยู่ถองจะค่ายเนื้อ ไม่ได้ค่ายออกลูก
โอ
ทีนี้มันเป็นคน้ยาว คนยาวเราก็เอ๊ะเดี๋ยวจะค่ายอยู่วันนมลง
ออกเลย
ออกอันนี้งัวไทย
ว่าไทยก็มีคนถามอยู่นะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ เนี่ยดูแม่ไทยผม
เดี๋ยวเที่ยวหน้านะพี่น้องผู้ใดมีสนใจงัวไทย หน่อยนะพี่น้อง
มาดูตัวจริงได้เลยเนี่ยงัวไทยเนี่ยไทยถ้าประมาณนั้นเกิดมาก็มีสะดือเดี๋ยวพอทานทับอีกทีเนี่ยลูกโดะเลยแหละ
ครับ ใหญ่เลย เหมือนแม่เขายาวอะนะครับ
แต่มันเสียเวลาหน่อย อืม ใช้เวลาหน่อย นี่ก็ต้นตระกูลมันยังงัวไทยนี่มันก็รู้อีโบที่ผมชี้พี่ดูเมื่อกี้
ครับ
ดูลูกเกิดไม่กี่วันล้ำตึก นี่มันรู้ไอ้แบ็คแมนเพราะมันหน้าลาย
ครับ
แต่งัวแดงส่วนใหญ่มันก็มีลายมีอะไรมันอดไม่ได้หรอก
ใช่ครับ โอ้น้องกำลังจะปล่อยกัน
ครับ
นะพี่น้องโดนๆมาเห็นครับ กว่าจะ บรรจบมาพ้อกันนะครับ พี่น้องกับพี่มาศเนี่ย
โทรมาไล่เรา
<laughs> มาหลายรอบ
เออคือเรามาก็ไม่อยากให้หมอเสียเวลาบางทีพี่ยุ่งมั้งอะไรมั้งอย่างเงี้ยก็บอกเลยสถานที่ไม่พอเงี้ยยังหน้าฝนจะแช่เงี้ยเราก็ไม่ค่อยได้นี่ไง
ครับครับ นี่นะพี่น้อง บ่ผิดหวังนะครับ มาที่ใดก็บ่ผิดหวังนะครับ ก็มาดูนะพี่นะ ส่วนมากก็ต้องมาดู
ครับ ครับ
กับคุณ
ผมเนี่ยมาดูตัวจริงมันจะได้ไม่โกรธกัน
<laughs> เดี๋ยวหาว่าหลอกกันดิ
เออมาดูเลยเนี่ยเออลูกตัวเนี้ยเดี๋ยวจะจอตั้งแต่เล็กก็บอกว่าค่าย
ครับ โอ้ตัวนี้ มีแต่เนื้อหนังดีๆนะพี่นะ
นี่ลูกไอ้ซุนเกาฮะแม่มีตัวอีอีข้าวอีหมอก
ครับ
ขายได้หมดขายไปขายไปได้มันก็เลี้ยงผมไป
นะครับ เดี๋ยวผู้ใดสนใจก็เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรให้นะพี่น้อง เบอร์โทรกับเฟซพี่มาร์คนะครับ
แต่ถ้าผมไม่รับก็ต้องเข้าใจผมที่ผมเมาผมติดเมาไม่รับไม่
ไม่ได้หายไปไหน
ไม่ได้ไปไหนโทรศัพท์ผม
รอ
ผมมันก็แบตไม่ค่อยหมดหรอกแต่เพียงแต่ว่าผมไม่รับก็คือผมเมา
บ่มีอย่างอื่นนะพี่น้อง
อืม
ขั้น กาเวลาหายสร้างเอานะพี่น้อง
อ่า
<laughs> สร้างมือใดก็เดี๋ยวตื่นกันไหม
ลืมตามาพี่ก็เห็นในลืมตามามันก็มีแล้ว
ครับ นี่นะพี่น้องซื้อว่าซื้อหยังอ่ะ
ผมเนี่ยมาดูตัวจริงคนส่งให้ผมส่งรูปไปดูก็มันก็ไม่มันดูตัวจริง
เอา มันคุยกันยากนะพี่นะพอรับผิดชอบแล้วมัน
อืม ใช่
ยุ่งยากนะพี่น้อง มาตัวมาเบิ้งนะพี่น้อง ผู้ใดมัก
นี่ยังยังไอ้ตัวผู้เนี่ยทำพอได้นะใครชอบนั่นกันเนี่ยอย่างตัวผู้อย่างเงี้ย
ตัวไหนครับ
นี่ไอ้ตัวแดงก็ทำได้
อ่ะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้เบิ้งนะพี่น้องทำพอนะครับ
สามหมื่นในตัวเนี้ยแล้วตอนนี้นะ
ตอนนี้สามหมื่นเนี่ยนะตรงมุมนี่นะพี่น้องได้ขายแท้นะครับนี่
เออ สามหมื่นขายเลย
นี่นะพี่น้อง
แต่ถ้านานมากก็อีกราคานะ
แดงโบดนะครับไข่ดำเบิดใบเลยนะพี่น้อง นี่ไข่ดำเบิดใบเลยนะพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แหม
พี่ระวังอีกแล้วแต่มันถ้าถ้ากับผมใต้แล้วนะ ถ้ากับพี่ไม่เท่าไหร่
นี่นะพี่น้องอู้แดงโบด
กระดูกเดียวดีไอ้เนี้ย
พ่อเขาเป็นยังไงครับพี่
เพราะมันไอ้ตัวแดงผม แม้มันเรื่องเรื่อง
ร้อย พ่อร้อยไหมครับ
เพราะร้อย
พ่อร้อย นะครับ
แต่แม้ไม่ร้อยนะ
แม่ไม่ร้อย
ถ้าไปคุมพูดกับเหล็กได้อยู่
ใส่กับบัวไทยกลาง ได้นะพี่น้องกระดูกแข้งขาดีอยู่นะพี่น้อง
ตามตามหมื่น
สามหมื่นนะพี่น้องหาใดบ่ได้แล้วล่ะผมว่า สำงวนเนื้อ
ครับ
<coughs> กระดูกใหญ่นะพี่น้อง
ครับแม่มันใหญ่แม่มันเรื่องแม่มันใหญ่
นี่หน้าตา แม่ใหญ่นะครับ
ฮะ
เง่านะพี่น้องกระดูกแข้งขาดีเง่านะครับ
ส่งรูปให้มันดูดิ เออ
โอ้กระดูกใหญ่อีหลีนะพี่น้อง
สามหมื่น
สามหมื่นไปเลี้ยงทับอยู่สองสามปีขายก็ได้หาหกหมื่นคือเก่านะครับขายเนื้อ
ไม่ตามสี่หมื่นห้าห้าหมื่นประมาณนั้นนะ
<laughs> เอาอย่างไม่ได้เลยนะครับสี่หมื่นห้าห้าหมื่นนะพี่น้อง
ตอนซื้อตัวนี้มันก็เลยดูแพงหน่อย
ครับ
ถึงหมดตลาดก็สองหมื่นกว่าบาทแล้ว
โอ้ถ้าตลาดอย่างนี้ก็สองหมื่นเจ็ดสองหมื่นแปดได้ไหมพี่ ถ้าตีเป็นเนื้อ
ถ้าถ้าเนื้อไม่รู้เนื้อสอที่นี้มันที่นู้นกับที่นู้นมันต่างกัน
อ่าถ้า
ที่นี้มันถูกกว่า
ถ้าอย่างพี่ครับ
ถ้านี้ก็ประมาณสองหมื่น
อ๋อ
เนื้อสอนะ
ครับ นี่นะพี่น้อง สวยนะครับ หนายาวกระดูกแข้งขาใหญ่
รับประกันใหญ่เนี่ยแม่มันใหญ่ด้วย
อ๋อ มีอีกไหมพี่ผู้รุ่นนี้ที่พอทำพ่อได้ไม่มีแล้ว
ไม่มี
ทำได้คือทำได้นะพี่น้องเห็ดบัวไดก็คือว่าบัวไดนะครับ
ไม่ได้อันไหนที่ว่าน้ำเลือดไม่ค่อยดีผมก็อย่างเงี้ยตัวต้องมึงกับบ้านนะอย่างเงี้ย
นี่อย่างนี้ก็
นี่ต้องมึงกับบ้านเนี่ยโมค่ายเนี่ยใครเลย
ครับ
ใหญ่กับตัวนี้หน่อย นี่ผมมีอยู่ ห้าหกสี่ห้าตัว
ครับเขามาเบิ้งนะครับพี่น้องสนใจ ได้แน่นอนนะครับมานี่ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ เดี๋ยวบโดนนะครับพี่น้องเดี๋ยวตัดลงให้เบิ่งเลยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับพี่น้องสวัสดีครับ
โอ้ผม